ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องอีสานเกษตรครับผม มื้อนี้มาพ้อกันกับฉลามน้อยทองเนตรครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งนะครับกระท่อมปลายนาเนาะ ว่าเพิ่นใส่งบประมาณส่ำใดนะครับมาอยู่จังซี่มีความสุขจังไดนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามกับอีพ่อเราสวัสดีครับพ่อครับ
เออครับผม
พ่อชื่อหยังครับ
พอไปเสียน
พ่อวิเชียรบ่ครับ
เออพอเสียนฟองสี
ตัวนี้มาอยู่ไร่อยู่นาบ่ครับ
อยู่มาอยู่หน้าครับ
โอ้มาอยู่นา
เออ
แล้วเฮ็ดกระท่อม
มา เออเฮ็ดกระท่อม
มาอยู่นาเฮาจังซี่แบบว่าง่ายๆเลยแม่นบ่
ครับผม
พายางไปเบิ่งนะครับใส่งบประมาณหลายปานใดครับตัวนี้เฮ็ดกำลังจะเริ่มเฮ็ดแม่นบ่ครับ
กำลังสิเริ่มเฮ็ด
อ๋อตัวนี้ใส่เป็นมีไม้ไผ่ล้วนๆเนาะครับเนาะ หญ้านี่ก็ไผ่เองบ่ครับ
ครับผม
โอ้
เพิ่นมา ว้าย
ไม้ก็เฮ็ดเอง ทุกอย่างเลยแม่นบ่ครับ
ไม่เฮ็ดเอง เออสร้างเองสมเอง
โอ้มีฮอดหมาน้อยบ่เดียวนี่
โอ้มีลูกหมาเนาะ
<laughs> มีลูกหมาโอ้ตาฮักแก่งแต่หมาพันธุ์บ่ครับนี่
เออใส่ได้อยู่
มีจักตัวครับนี่3ตัวห่วยอ๋อมันสิกัดผม <laughs> อ๋อ
โอ้10 ตัวพุ่นน่ะบ่กัดแต่ว่าอย่าไปแตะลูกเพิ่นเพิ่นหวง
อ๋อ ลูกหมาครับลูกหมา
แฟ่อย่าลูก
<laughs> โอ้ พวกครัวพวกหยังก็อยู่จังซี่เลยบ่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับเฮาอยู่เฮามาเฮ็ดอยู่จังซี่
มานี่สร้างโดยเมื่อก็โอ้ย ประมาณ300
300 บาทเสียแต่ค่าตะปูซื่อๆบ่ครับ
300 ครับผม
ทุกอย่างใส่แค่อันฝีมือเจ้าของ
ครับผม
โอ
ค่ากำปั้น
้สุดยอด
ค่ากำปั้นแบบไม่ต้องเสีย
ค่ากำปั้นเลย
ก็กำปั้น สร้างสมเอง
สะสมเอาเองเนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับแล้ว เฮ็ดนี่เฮ็ดยากบ่ครับพ่อ
บ่
มันติดปัญหาอิหยังอยู่บ่
มีปัญหาหยัง
ไผ่หญ้านี่เฮาเอามาแต่ไสบัดน้ำห้วยน้ำหยังจังซี่บ่
บ่เกี่ยวนะหอน้ำคลองเลย
โอ้เฮามาถักเอา
มือละหามัดหกมัดเฮาก็มา
อ๋อมา
เออ
ค่อยๆสะสมเอาแล้วก็เฮ็ดเอาเนาะ
สะสม
เบิ่งเด้อครับ
คือว่า2 มื้อ 3 มื้อเฮาจังมาไผเอาเนาะ เดี๋ยวมาเฮามุ่งไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยนะ
ครับผมนี่มานอนเฝ้านาเนาะครับเนาะ
เนาะขอเนาะ
ทุ่งไร่ทุ่งนาครับนี่บรรยากาศแบบดีเลยครับพี่น้อง
เออ <coughs>
โอ้สุดยอดเลยครับ
ตัว ตัวหน้าเจ้าของหน้าแฟนเนี่ยเขา8 ไร่ ประมาณ
ครับผม ตัวนี้เฮาแอมแบบ ง่ายๆเลยเนาะพ่อเนาะ
แบบประมาณ
เดี๋ยว สิมาเบิ่งข้างหน้านะครับเป็นตาอยู่นะครับพี่น้อง เป็นตาอยู่แฮง เฮ็ดแบบบ่ได้ เป็นลูกทุ่งเนาะครับเนาะ
ลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านเฮา
<laughs> โอ้มีเสียงอยู่คนข้างในนะครับ เดี๋ยวพอมา นี่ครับอยู่ข้างหน้าครับมี
อืม อืม
อ๋อซอยกันเฮ็ดพอครับสวัสดีครับ โอ้นี่กำลังต้มกาเฮ็ดหยังเนาะครับนี่
อืม
โอ้มีกาแฟกินน้ำโอ้ลูกทุ่งดีแฮงครับสุดยอดอีหลี
เออ
สุดยอดแฮงครับ โอ้ย อยู่แบบง่ายๆนะครับเนาะ นอนเฝ้าไฮ่เฝ้านาเฮา พวกเครื่องปรุงอิหยังเฮาก็ไว้ง่ายๆนะครับพี่น้อง อยากกินหยัง อยากปลาห้วยก็มีในห้วยแม่นบ่ เฮาลงไปเอา โอ้ ง่ายแฮงนะครับ สุดยอด สุดยอดครับ อยู่แบบง่ายๆ โอ้ น่าอิจฉาแฮงครับ <laughs> นี่เพิ่นมีความสามารถ แล้วก็เป็นแบบว่าการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ยอมรับว่าขยันแฮงครับ พ่อเป็นคนขยันแฮงนะครับ โอ้ เฮ็ดได้จั่งซี้นะ
บ่ คน
ค่อยๆ ค่อยๆสะสมมาแม่นบ่ บ่ได้เฮ็ดทีเดียวแม่นบ่ครับ
บ่
ใช้เวลาเท่าใดครับนี่
โอ้ย 2 อาทิตย์ โอ้ย
โอ้ย 3 เดือนเชื่อข่อยหั่น
3 เดือนก็ 3 เดือนเนาะ
<laughs>
มันไปเรื่อยๆเนาะ ญาติมัน เออ
อ๋อ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่ต้องฟ้าวเนาะ
บ่ต้องฟ้าว
แต่ว่าเริ่มเป็นรูปธรรมแล้วครับพี่น้อง
เริ่มงานใหม่
นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นทางไปหาอาหารอยู่ในห้วยนะ เป็นปลาเป็นหยังนะครับ
ตามภาษาอัน ตามภาษาบ้านเฮา
ดีแฮงครับ บรรยากาศนี่กำลังต้มกาแฟกินกันเลยนะครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากใช้ชีวิตแบบจั่งซี้นะครับ ก็
ลงทุน
เฮาต้องอาศัยแบบว่าฝีมือความขยันเฮาแหน่จักหน่อยเนาะพ่อเนาะ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ลงทุนหยัง
บ่
ครับผม
มันปลอดสารพิษ
พ่อเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังนำอยู่บ่ครับ
บ่ทันเฮ็ด
แต่ว่าเพิ่งมาอยู่แม่นบ่
กำลังเพิ่งมาอยู่
เฮาเฮ็ดที่พักก่อน แล้วก็เดินระบบน้ำแล้วค่อยเฮ็ดสวนแม่นบ่ครับ
ที่พักก่อน เออ
อ๋อ นี่ก็มาซอยกันเนาะ
ทีมงานมาซอยเขามา
เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนพ่อเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเนาะ จั่งพ้อกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องอีสานเกษตรนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับ สวัสดีครับ
โชคดี